สวัสดีครับ วันนี้มาเลยแมตช์ชิงการ์ดที่ 2 ของวันนี้นะครับ ของวันเสาร์ประจำวันเสาร์ที่อะไรวิ
27
27 มกรานะครับ เราจะมาเจอผู้เข้าแข่งขัน
เดี๋ยว
คู่ชิงคนแรกเลย ทางซ้ายมือของ Facebook หรือเอ้ยทางซ้ายมือของ YouTube หรือว่าทางขวามือของ
สวัสดีครับ
ไลฟ์เพจพี่นะ
สวัสดีครับ
Facebook ไอ้นุกกี้มึงไม่เอาอะไรมาเล่นนอกจากมังกรกับดราก้อน
ใช่
เหมือนกันนี่หว่า
มังกรกระดาษก่อน
นอกจากมังกรกับโล่ของมึง ใช่ไหม
ใช่คอนเซปต์
เพิ่มเติมยังของใหม่
เด็กผมเลยพ่อค้าขายโล่
นี่ เอาดราก้อนมาเล่นนะ
ครับ
เราจะปะทะกับ จอมมารดราก้อนเหมือนกันเอาอะไรมาเล่นดราก้อนวะ
ดราก้อน
ดราก้อนตลอดชีวิตนะมึงอะ
นี่ให้ดูสวยปะสวยปะสวยปะ
ชอบเล่น deck พระเอกสวยสวย
สวยปะ
flag foil ไว้ flag foil ไว้
ผมก็ฟอย
เฮ้ยตอนนี้เขาใช้ flag รวมกันได้นะ ND กับ Overdrive ใช้เฉพาะ flag ใช้รวมกันได้ เราจะเล่นเกมเดียวนะแฟรงค์
เอา ครับก็คือ
แล้วเดี๋ยวแวนวีแข่งต่อปะเนี่ย
แข่งครับ
หวังว่าไง
ไม่หวัง <laughs> ไม่ได้ซ้อมเลยผมไม่มั่นใจเลยขนาด
เฮ้ย ปกติมึงเอ้ยไม่ออกตัวเงี้ยไอ้นกมาเอา ND มาเล่นไอ้มึงเอาแวนวีมาปะ
เอามา
เอาอะไรมาเล่น บอกยังบอกได้ปะ
เกียร์ครับ เกียร์
อ้าวมึงเอา deck ไอ้แฟรงค์มาเล่นอ้าว มึงเอา deck ไอ้แฟรงค์มาเล่นเหรอไอ้แฟรงค์เอาอะไรมาเล่น
<laughs> เอา
เดี๋ยวบอกนะว่า
โนวา แต่เลือกอยู่ว่าจะเล่นสายอะไรดี
ทาวะมึงยังไม่แอค มึงก็ต้องทาวะเดี๋ยวนะมึงเอาขี้โม้
โนวา
เอาโนวาไม่ใช่เอาควานะ
<laughs>
วิกเตอร์ว่าวิกเตอร์
ไม่เอา พิบัติมาก
เอามาเดี๋ยวโยนลูกเต๋าใครมากกว่าลงก่อนเลย
นั่นไง
เล่นเกมเดียวรู้เรื่อง
อุ้ย7
7นาวกลางออกสูงนิดๆ 4กระจึงเดียว
4
ทำไมไม่
ทางนี้ลงก่อนนะครับ
ยังไม่ใส่กันยังไม่ใส่กันสับเลยครับ
ไปกันสับไปกันสับ แฟรงค์กดขึ้นกดลงจะโชว์เสียงเลย พอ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  พอพอพอ
โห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 
โอ้ย
โอ้โห
ไม้
อ้ว
ไม้วางตรงนี้ลืมเดี๋ยวกูเปลี่ยนไม้ก่อนนะเปลี่ยนที่
ปัก
โหโหโห
หูแตกอ่ะ ใครถือฟังอยู่อ้ว
ขอโทษนะไม้กุ๊กกิ๊กหน่อยนะ
ทีด้วยทีด้วย
เด็ดแค่เอาแล้วมึงเมื่อกี้กดเล่นไอ้แฟงเลว
แล้วกดทีนะ
เป็นคนก็ใส่หูฟังแบบว่าดังมากๆ
ไม่เกี่ยวกับพี่นะก็ไอ้แฟงมีกล่อง CD 06ภาค G ไหมครับนารุไม่มีนะครับ
อืม
CD ภาค G ไม่ต้องหาแล้วครับไม่มีแล้ว
รอ เอ่อ
CD นะดราก้อนของนุกกี้ลงก่อนนะครับ นุกเกอร์ส่วนนี่แฟรงกี้แล้วกัน
รอผมก่อนเดี๋ยวเจอผมแน่บัดดี้อุลตร้าแมนรอก่อนรอของมันมีมากกว่านี้ก่อนนะ
มันจะออกว่าวะ มันจะออกไหมวะ
ไม่รู้ไม่เขาทำการมาแล้วแต่มันยังไม่ออกว่าจะออกยังไง
ใช่เหรอ
ชาร์จแอนด์รอ
อ้าวจริงๆเขา spoil มาแล้วในเพจเขา
เอาปอยแล้วเหรอ
spoil เป็นแบบอย่างเงี้ยการอย่างเงี้ย
อ๋อพี่ไม่ได้ดูเลย เป็นปังเหรอเป็นปึ้งเลยเหรอ
ไม่เห็นแค่นี้
อ๋อ
จ่ายหนึ่งเกต
เห็นจึงเดียวเปิดมาเป็นอะไรมาไรเดอร์
หาโอ้ย
สามขี
กระตุกกลาง
อ้าวไม่มีโล่เอ้ยเสียงดังจริงเลย
ผ่านครับผ่านครับ
มีใครอยากได้ไหม อันเนี้ยพี่ไม่บอกแม่งหนวกหู ต้องมันแอปของญี่ปุ่นใช่ไหมแฟง
ใช่ต้องไปโหลดเพจโตญี่ปุ่น
เดี๋ยวตัวญี่ปุ่นเสียตังค์ไหมล่ะมันฟรีกลัวอะไรแล้ว
ฟรีฟรีฟรี
แต่ว่าแรกๆก็สนุกดีนะแรกๆก็ work นะ
หลังๆรำคาญแล้ว
กูเริ่มรำคาญมาแล้วเนี่ย
1 7ตีแล้วครับ เอ้าเพิ่งเห็นว่าตีไม่เข้า ต้องตีก่อน 6,000
ก็แหละ 6,000เท่านู้นนะ
3,000เฮ้ยแหละถ้าวางงี้
จากโกเอเนจี
ดาโกเวเนจี้
โอเค
ฮะ
พอแล้วพอแล้ว
อะไร
ถังน้ำมันครับ
รอ
ทำไมแฟรงค์จบเร็วจังอะ
ตีไม่เข้าเขาวางกลางปกติแล้วก็ไม่วางกลางไง
ชาร์จแอนด์รอ
ดีเฟนตั้ง5,000โอ้โหโคตรแรงเลย
เดี๋ยวนี้จะเป็น5,000แม่งบอกเยอะ
ดีเฟน6,000นะ
ครับดีเฟน6,000
เยอะกว่า
ว้าว
ผมมีมูฟด้วยครับ
มีมูฟด้วย
ครับผม
เอาไปบอกมันทำไม
ครับ
อย่าไปกลัวนุก เราเป็นพ่อค้าขายโล่ไปแล้วเนี่ย
ไม่ตายมา
เฮ้ยพ่อค้าขายโลวางกลางแบบนี้หมายความว่าไง
ไม่มี
ใช่หรือเปล่า
<coughs> หลอกหลอก
เราต้องแสดงสปิริตของพ่อค้าขายโล่ให้เขาได้เห็น
นี่ตัวนี้มัน6,000เลยอะ
แฟงไม่มีมารยาทเลยมึงทำท่าหลับแฟงแม่งทำท่าหลับเว้ย
เอ้ยเท้าสั้น
ลิงตีกลาง
เราจะ เข้าไปเทิร์นนะครับคุณ
เอาไปเดินทำอะไรวะ
เออ
ลิงตีกลาง
ให้
ผ่านมา
ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยเก็บไว้มาเยอะแยะเนี่ยฮะ เก็บไว้ไหม
สวัสดีครับ
เฮ้ยนี่มูฟได้เปล่า
ผมไม่มีมุกตัวแป๊บหนึ่งตอนนี้เอาเรื่อยแล้วกัน
สายโม่กองคืออะไรครับสายโม่กองก็คือ
แอทแทคคือ
ให้คู่ต่อสู้เอากองลงดอกลงกองลงดอกพอหมดกองหมด
โอ้
ตีกลาง
เสร็จ
ก็จะชนะ
ไม่มี
แล้ว
ประมาณนี้นะครับ
เพนใช่ไหม
ครับ
พี่ไลฟ์ทางเพจพี่อยู่นะตอนนี้แมทชิงนะครับ ND นะครับ
สองขี้กลาง
เมื่อกี้ไลฟ์
เฮ้ยมีเซฟ
ไม่มี
โอเวอร์ไดไปแล้ว
มีหยุดผ่านละ
100-0เจอกับกาก้า EX อันนี้ดราก้อนเจอดราก้อนครับ ND หรือถ้าใครไม่ดูไลฟ์ก็เดี๋ยวไปดูคลิปที่อัพคลิปทาง YouTube ได้ ต้องซ่อมเลยว่าบอลดูอีกที
มี6ใบอย่างนั้นเหรอ
8 ต่อ 8
Family 4-4 2อันก็เป็น8-8ใครที่ดูไลฟ์อยู่นะครับ แวนวีขับรถออกมาจากบ้านได้แล้วนะครับ รีบมานะครับ
เฮ้ยเอาละ
แท็กจ่ายหนึ่งเกต
คนเต็มเลยวันนี้มีน้องผู้หญิงนะมีน้องแซลมอนมาแข่งด้วย
สองขีดที่กลาง
น้องแซลมอนมาบัดดี้ไม่ทัน
ก็เลย
แต่แล้วครับคุณตัวเล็กตับขอบคุณมากน้องฟรุต ช่วยกดโค้ดเรื่อยๆนะครับไอ้50 บาทลด100นี่อย่าลืมกดโค้ดกันนะ
อัตเมแดกเกอร์
8 6 8ซัดกันทีละสองสอง
จะตีแล้วครับ
ครับ
แล้วแม่กับคาโลทั้งคู่แล้วมั้งกูว่างานนี้เมื่อไหร่จะตายวะ
ตีอะไร
ตีกลาง
สามคีตีกลาง
แอดเท่าไหร่เนาะ
ครับผม แอด5,000
มีเพนเปล่า
นะไม่มีโอ้
ยุคนี้ไม่มีเพนนะครับ
มีก็เก่งเลย
ยุคนี้มันยุคเอาขวาน
มีสอง skill ก็เก่งเลย
ยุคนี้เอาขวานจามกันอยู่นะครับ
สองคีย์กลาง ผ่านแล้วผ่านแล้ว
อย่าบังกล้องพี่เดี๋ยวพี่
รอ
ไม่ใช่ไม่เองข้างหลัง
บอกเออาก็สองที่กลางสองที่กลาง
มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละจะให้เล่นยังไงฮะ
เดี๋ยวแม่งวอร์มนี่
ชาร์จแอน
ไลฟ์ต้องอยู่หน้าจอ
รอ
แต่มันแบนพี่ ผมได้ NPC 01แล้วต้อง
นี่คุณไม่มี
แล้วต้องตาม PD 2กับ CP
แต่ว่าโล่เยอะมากนะ
01 ใช่เลยครับตามไปเรื่อยๆครับยาวๆลากันไปครับดากอนเก่งนะพี่ว่าดากอนแม่งเข้าชิงโคตรบ่อยเลยของพี่
สองคีตีกลาง
วันนี้
สองคีตีกลาง ผ่านแล้ว
save ไปก่อน save ไปก่อน
พวกมึงไม่โชว์โลกกันเลยเหรอพวกมึงอะ
มา6ถ้าเข้าสักดอกก็นั่นแหละ
หกอะไร
เลือด6ตี2ที่ดังน่าจะเยอะอยู่นะ ถ้าปล่อยอย่างนี้ก็สารภาพบาปอะ
มาเลยเอาไงเอาไง เอาไงอ่านก่อนขออ่านก่อน อ่านก่อนมันเป็นไงวะ
มือ5ใบมันต้องมีโล่ข้างหน้าเนี่ย
บอลใกล้เสร็จยังบอลเร่งหน่อยแต่ต้องเช็คดีๆนะ
จะเป็นการ์ดเวท
เรียบร้อย
อะไรวะ
แล้วมันไม่กาดวะ
มันกาไม่ได้คราวนี้ใช่ไหมยกเลิกทีหนึ่งนี่โดน3อยู่ดีก็เหลือ3
เรียบร้อยครับดากอนชนะครับดากอนแฟรงกี้ไปไหนละวิวมาหน่อยเร็ว ผิงเปิดหน้าต่อไปเลย
ยอดเลยวะ
เดี๋ยวนะไปพ่อค้าขายโล่ก่อนเฮ้ย
โอ้ค่ะปิดคอนเซปต์ด้วยนะ
มึงไม่ขายโล่แล้ววันเนี้ย
ไม่ตอนแรกอะถ้าผมกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะหรือว่าจะเปิดกลางไปเลยก็เลยเปิดกลางไปเลยเรียบร้อยเลย
แล้วเปิดไปไหมอ่ะ
ไม่หมายถึงถ้าไม่เปิดกลางอ่ะมันจะโดนตีกลางหนึ่งครั้งแล้วก็เนี่ยปาโล่ได้หนึ่งครั้งจะรอดไปอีกเทิร์นนึง
ก็ไม่ตายไง
ใช่ใช่
แต่มือผมไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว
ไม่ก็ยังมีลุ้นเทิร์นนั่นไง
จ้ะ มีรู้ไม่จั่วเอามา แฟงมันมาแชมป์อีกแล้วเว้ย ND นี่ต้อง
สุดยอดเลยอ่ะนี่มันทางผม
ND ต้องแฟงนะ
โอ้สุดยอดเลย
เมื่อกี้ไม่มีโรคขาว
แหม ND ต้องดากอน
โลกขาวมันโดนไม่ได้
ต้องแฟงกี้เดี๋ยวแวนวีมึงโดนแน่แฟง
เนี่ย
ก็มันโดน2ครั้งอยู่แล้วมันโดน 2จะ6 จะเหลือ
ได้ข่าวไปแข่งที่
โอ้
4โดนไม่ตายอยู่ดี
งานตกรอบไหน
ตกรอบสองครับ
พี่มีหกแล้วพี่ก็ได้นี่ไงก็ไม่ได้เขาเสียหาย
ตกรอบสอง
มันบอกว่าครั้งถัดไป
ใช้เลยไม่ได้
ไม่ได้มันบอกว่าครั้งต่อไป
ไม่ก็ครั้งถัดไปไง
แฟงหยิบใหม่มันเบาๆใหญ่ๆกระแทกพื้นก็วิวหยิบมายกลอยขึ้นมาเลย
มันแค่ว่าในเทอมนี้ครั้งต่อไป เพราะว่าครั้งเดียวแล้วไม่นับก็คือตีแล้วเข้า 2
ไม่หมายถึงอะไรไม่พี่จะพูดถึงอะไร
ไม่รวมมังกรขาว
โลขาว ใช้ได้ดิ
ครับ
ก็ครั้งถัดไปคือตอนตีอะเลือดมันยังไม่เจ็บใช่ไหมก็ปาก่อน
ไม่ใช่
แล้วมันก็คือเป็นครั้งถัดไป
เหรอ
เออ
ไม่รู้
เป็นไงล่ะ
ใช่พี่ มันจะรอด
ไม่รู้ใช่ไหม
มาเขียนว่า
โล่มึงมีทั้ง 2 อัน
ครั้ง ผมนึกว่าครั้งถัดไปเนี่ย
ก็ตอนนั้นมันยังไม่เจ็บเลือดไง
หมายถึงว่าเจ็บก่อนแล้วครั้งถัดไปจะไม่โดน
จ้ะ
คือมันตีปาโล่แล้วเป็นก็
จ้ะ นี่แหละ ความอ่อนแออะไรนะแฟรงค์
ความอะไรก็คือบาป
ข่าวอะไรคือบาป
เอาแอก็คือบาปเดี๋ยวมึงโดนในคำนี้เอาไปละแฟรงค์บ๊ายบายหน่อยเร็ว